การสัมภาษณ์จะบอกว่ามันเป็นสัมภาษณ์ที่ง่ายมาก เหมือนเราพูดคุยกัน เขาก็ถามว่าเรามาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว งานแรกที่เราทำเนี่ยเป็นงานอะไร แล้วก็มีลูกกี่คน แล้วก็สามีอะทำงานอะไร แล้วเหมือนคุยกันอะไม่ถึง 5 นาทีคำถามน่าจะประมาณ 4-5 คำถามด้วยซ้ำไป
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้นะคะมี่อยากจะชวนเพื่อนๆมาคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตสอบ Citizen กันเนาะซึ่งมีหลายคนนะส่งข้อความมาพูดคุยถามเรื่องเกี่ยวกับการสอบ Citizen เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงแล้วข้อสอบเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นแล้วก็ช่วงนี้มันมีการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับสอบ Citizen ด้วยดังนั้นวันนี้มี่ก็เลยคิดว่าอยากจะมาแชร์เรื่องนี้เนาะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วตัวมี่เองเนี่ยก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสอบ Citizen ไปก็จะมี 2 คลิปวิดีโอที่มี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมเอกสาร แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการไปสอบเนาะว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง แล้วก็มีคลิปวิดีโอนึงที่มี่ถ่ายทำให้ดูเรื่องเกี่ยวกับตอนที่มี่ไปรับ ไปสาบานตนว่าเป็นยังไงให้ดูบรรยากาศไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าวันนี้นะคะหลายๆคนที่ไม่ได้เข้าไปดูมี่จะมาเล่ารวบรวมให้ฟังว่าการสอบ Citizen ของมี่เนี่ยมี่ไปเริ่มสอบยังไง แล้วก็การเตรียมตัวเป็นยังไง แต่วันนี้เราจะไม่คุยถึงเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมเอกสารนะ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยมี่จะให้เพื่อนๆเข้าไปดูคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเพราะมี่ได้ระบุบอกไว้หมดเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า ช่วงที่คุณรอช่วงนี้เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นช่วงโควิดเขาก็จะทิ้งระยะคนที่ส่งเอกสารไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ต้องรอนานมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ PR เรื่องเกี่ยวกับสอบ Citizen อะไรต่างๆนานาแต่ตอนนี้เพื่อนๆมีข่าวดีมาใหม่แล้วนะก็จะบอกว่าเมื่อไม่นานนี้เองนะก็จะมีหลายคน เริ่มโพสต์แล้วมี่ก็ไปอ่านเจอมาเพื่อนก็เล่าให้ฟังด้วยเนาะเรื่องเกี่ยวกับว่าตอนนี้ใครที่ยื่นเอกสารไปเรื่องเกี่ยวกับสอบ Citizen ตอนนี้นะคะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าคุณเมื่อเขาอนุมัติเมื่อไหร่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อเขาได้รับเอกสารแล้วเนี่ยเขาจะมีการส่งข้อความส่งอีเมลมาบอกคุณว่าให้คุณเตรียมตัวอ่านหนังสือเลยเพราะว่าตอนนี้มันจะมีการสอบผ่านอินเทอร์เน็ตคือสอบออนไลน์นี่เองเหมือนสอบแบบผ่านกล้องวิดีโอแบบนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่หลายๆคนน่ะมันใหม่มากปีนี้ไม่ว่าเป็นปีที่มันต้องทำแบบนี้แหละถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คนอื่นที่เขารอ Citizen มันก็ล่าช้าไปบางคนส่งเอกสารไปนมนานมากแล้วดังนั้นวันนี้มี่ก็เลยอยากจะมาแชร์หลายคนถามว่าต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็จะเล่าบรรยากาศที่ตอนที่มี่ไปสอบมันเป็นยังไงให้ฟังเพื่อนๆฟังด้วยนะก็มี่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆเลยนะว่าในช่วงที่ตอนที่มี่ส่งเอกสารไปเนี่ยมี่รอนานแค่ไหนเนาะจะบอกว่าตัวมี่เองเนี่ย ทุกช่วงที่ยื่นเอกสารไปเนี่ยเรายื่นไปตอนที่เราเรียนจบภาษาเราได้ลาเวล4แล้วเรายื่นเอกสารไป ช่วงที่มี่รอเนี่ยก็จะรอประมาณ 1 เดือนนะ ก็จะได้รับ อีเมลตอบรับกลับมาว่าเขาได้รับเอกสารของมี่ครบเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็จะส่งอีเมลมาบอกมี่ว่าเนี่ยให้คุณเตรียมตัวอ่าน ข้อสอบแล้วก็ทำข้อสอบในอินเทอร์เน็ตได้เลย เขาก็จะมีลิงก์ให้เราแหละ แล้วก็จริงๆแล้วจะมีหนังสือให้เราด้วยนะ จะเป็นหนังสือแบบนี้มี่จะให้เพื่อนๆดู จริงๆอ่ะมันจะมีเป็นเล่มอันนี้มี่ถ่ายเอกสารมา ครูเป็นคนถ่ายเอกสารให้มี่มานะ มี่ก็อ่านตามนี้แหละ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัตินะ ประวัติเรื่องเกี่ยวกับ คือจะบอกให้ฟังด้วยนะ คลิปวิดีโอที่มี่เล่าวันนี้จะพูดถึงทางแถบเคเบกนะ ไม่ได้แถบแคนาดา เพราะว่ามันข้อสอบเนี่ยมี่จะบอกเลยว่ามันเป็นข้อสอบทางฝั่งเคเบกทางแคนาดาเนี่ยมันก็จะเป็นข้อสอบอีกแบบนึง เพราะว่าเขาจะพูดถึงประวัติอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกัน เขาจะถามถึงเกี่ยวกับเคเบกมากกว่า วันนี้มี่จะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับข้อสอบด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้บอกทั้งหมดนะ เพราะมันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ทีนี้จะบอกว่าหลังจากที่เขาบอกให้มี่อ่าน ข้อสอบทำข้อสอบทิ้งไว้อะมี่รอนานแค่ไหนเนาะจะบอกว่ามี่พูดให้ฟังถึง2คนนะ คนแรกเนี่ยเป็นเพื่อนของมี่เขาเคยยื่นเอกสารไปนะ แล้วก็เขาตอบรับให้ไปสอบภายใน3เดือน ส่วนอีกคนนึงยื่นเอกสารแล้วเขาอนุมัติแล้วนะ แต่รอเป็นเพื่อนฟิลิปปินส์รอนานถึง2ปีครึ่งเลย ซึ่งแต่ละคนบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนคนนู้นได้แล้ว คนนี้ได้แล้วทำไมเรายังไม่ได้ เพราะแต่ละเคสเขาพิจารณาไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน และณตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดด้วย ก็จะเป็นอะไรที่นมนานไป แต่ตอนนี้จะบอกมี่เพิ่งไปลงคลิปวิดีโอใน Facebook ในเรื่องเกี่ยวกับมี่ไปรับ ใบประกาศมาเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมา ก็จะมีหลายๆคน เข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดบอกว่าเฮ้ยพี่มี่เนี่ยหนูอะ จริงๆแล้วมันจะต้องสอบประมาณปีนั้นปีนี้นะ แต่ด้วยโควิดอะทำให้หนูแบบเฮ้ยอ่านแล้วตอนนี้เลยปิดหนังสือละไม่อ่านแล้วมี่จะบอกให้เพื่อนๆฟังว่าณตอนนี้เขาเริ่มแล้วเขากลับมาเริ่มแล้วนะ มันมีการที่มีอย่างที่มี่บอกว่ามันจะเป็นการสอบออนไลน์ ขอให้คุณอ่านรอไว้เลย ถ้าสมมุติว่าเขาเรียกขึ้นมาจริงๆเนี่ยเวลาไม่ทันจริงๆนะ มันอะไรปุ๊บปั๊บมากๆอ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยมี่บอกเลยว่าแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะ หลังจากที่เขาบอกให้มี่อ่านหนังสือนะมี่จะบอกว่าภายใน 9 เดือนจ้ะมี่ก็ได้รับอีเมลมาว่าให้เตรียมตัวไปสอบจ้ะ ตอนที่มี่ไปสอบมี่บอกเลยนะว่ามี่บอกตั้งแต่ตอนนี้เลยว่ามี่น่ะไปสอบถึง2รอบนะจ๊ะ เพราะว่ารอบแรกที่มี่ไปสอบเนี่ย การที่เราเตรียมตัวไปเป็นเดือนที่เขาให้เราอ่านแล้วก็อ่านเต็มที่เลยนะ มี่จะบอกข้อสอบเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ มี่อ่านจนพรุนมี่ปริ้นมาแล้วมี่เอาไปอ่านที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอ่านทุกวันเลยนะ ข้อสอบในเนี้ย แต่จะบอกว่าในข้อสอบในเนี้ย มันก็ไม่ได้มีเหมือนกับในข้อสอบที่เขาให้มาทั้งหมด คือมันคนละแบบกัน แต่มันจะเป็นคำถามที่คล้ายๆกันอย่างเงี้ย มันตั้งคำถามใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หลังจาก 9 เดือนนะเขาเรียกเราไป รอบแรกที่มี่ไปสอบ ถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอที่ผ่านมามี่จะบอกว่ามี่ไปสอบรอบแรกมี่เลือก สอบข้อเขียนนะ บรรยากาศที่เข้าไปสอบเนี่ยมี่จะบอกเลยว่า <coughs> เขาอ่ะจะมี คนที่เป็นต่างด้าวนี่แหละเข้าไปก็จะมีหลากหลายประเทศมาก ก็จะนั่งโต๊ะติดกันอย่างเงี้ยห่างกันนิดๆๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็จะมีคนมาแจกข้อสอบ ซึ่งการที่เขามาแจกข้อสอบเนี่ยมันจะเป็นแฟ้ม ซึ่งแฟ้มในนั้นอะถ้าสังเกตจริงๆ ตอนแรกเราไม่สังเกตตอนจะมาสังเกตตอนที่เราสอบผ่านไปเรียบร้อยแล้วเราจะรู้ เพราะว่ามันมีถึง 2 แฟ้ม คือ 2 แฟ้มหมายความว่ามันมี 2 สี มีสีดำและสีแดงจ้ะณตอนแรกที่เราได้รับคือทุกคนก็นั่งติดๆกัน เขาก็แจกเราเสร็จปุ๊บเราเปิดออกมา เขาจะให้เราสอบนะ เป็นเวลา 30 นาทีนะ แล้วทีนี้จะบอกว่าก็พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะมี่ได้ข้อสอบอันแรกเป็นสีดำพอเปิดขึ้นมาแต่ละคนก็ตั้งใจทำพอเปิดไปแล้วมี่จะบอกว่าฝั่งนึงเนี่ยข้อสอบนะสองฝั่งเป็นข้อสอบเดียวกัน แต่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเศส คุณเลือกเอาเลยจากคุณไม่มั่นใจภาษาฝรั่งเศส คุณก็อ่านเป็นภาษาอังกฤษบางอันศัพท์บางอันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะต่างกัน คุณก็เทียบเลยอย่างมี่เนี่ยมี่บอกตามตรงว่าตอนที่มี่ไปสอบเนี่ยมี่มีความรู้สึกว่ามี่มั่นใจอ่านเป็นภาษาอังกฤษมี่ก็เลยเลือกเป็นภาษาอังกฤษ แต่บางคำภาษาอังกฤษเราไม่เข้าใจเราไปเทียบเป็นภาษาฝรั่งเศส บางศัพท์เราก็เข้าใจ ดังนั้นจะบอกว่าเขาให้เวลาเราเราอ่านไปทำข้อสอบมี่ได้อันที่เป็นสีดำมี่บอกตามตรงนะ ข้อสอบในนั้นในข้อสอบนะเขาก็จะถามบางทีคำถามของเขาอ่ะเขาถามไม่เหมือนกับคำถามที่เราไปอ่านในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเขาจะแบบกลับกันไปกลับกันมา ซึ่งทำให้ตัวมี่เองน่ะเวลาเราอ่านเนี่ยเราก็จะสับสนเรื่องตัวเลข เพราะว่าเราจำตัวเลขจากอันนั้นมาจากตัวนี้มา พอเรามาลงจริง ๆ เราก็จะจำไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะเมื่อแบบปีพศด้วยแล้วก็ตัวเลขอะไรต่างๆ นานาด้วยนะ แล้วก็เล่มสีดำเนี่ยอย่างที่มี่บอกไปว่า อ่านเลยตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยมี่พูดตามตรงเลยนะ เราอ่านเราเห็นแล้วนะเราไม่แทบจะทำไม่ได้เลย เพราะว่ามันไม่มีอยู่ในข้อสอบที่มี่อ่านในอินเทอร์เน็ตเลย แทบจะไม่มีเลยมี่ทำแต่ละอันเนี่ยค่อนข้างจะยากมาก ซึ่งมันจะถามเรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติของเคเบกซะมากกว่า ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราจำไม่ได้มี่บอกตามตรงเราอ่านเรายังแทบจะจำไม่ได้เลย ซึ่งจะบอกว่าเหลือภายในเวลาประมาณ 5 นาที เขาจะมีเจ้าหน้าที่ประกาศเลยว่าเหลือเวลา 5 นาที พอเหลือเวลาประมาณ 1 นาทีเขาจะประกาศเลยช่วยวางดินสอด้วย คือวางดินสอเลยนะ ดังนั้นตัวเราเองเนี่ยคือเสร็จไม่เสร็จก็ต้องวางกัน แล้วทีนี้หลังจากที่วางดินสอแล้วนะ ทุกคนที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่นั่งรอ รออะไรรอไปสัมภาษณ์ คือคุณผ่านไม่ผ่านคุณก็ไปสัมภาษณ์นะ ตัวมี่นั่งรอเสร็จแล้วจะบอกว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่นะเขาจะไล่ไปเป็นคนๆอะไรแบบนี้ว่าข้อสอบใครโดนตรวจแล้วก็ผ่านตามเลขที่อะไรแบบนี้พอถึงเวลาปุ๊บเขาเรียกมี่ไป คนที่สัมภาษณ์เป็นผู้ชายนะจ๊ะพอเข้าไปถึงเนี่ยมี่น่ะความที่เรารู้สึกว่าเราอะทำข้อสอบไม่ได้ เรารู้ว่าเราไม่ผ่านเราเข้าไปแบบหน้าตาสลดอยู่แล้ว แต่ตอนไปสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษกับเราก่อนนะเขาจะเหมือนประมาณว่าลองดูเพราะเขาดูแล้วหน้าตาอย่างเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษแน่ๆเลย ซึ่งตัวมี่เนี่ยการที่เราจะมาสอบ Citizen แล้วไม่พอเราอยู่ฝั่งเคเบกฝั่งนี้เขาใช้ภาษาฝรั่งเศส ดังนั้นมี่ก็เลยพยายามที่จะให้เขาเห็นว่าเราอะพูดภาษาฝรั่งเศสได้นะเว้ยเราจะเป็นสัญชาติ Canadian สัญชาติเคเบกเนี่ยเราก็ต้องพูดภาษาเขาให้ได้ดังนั้นมี่ก็พูดกับเขาว่าเป็นภาษาฝรั่งเศส การสัมภาษณ์จะบอกว่ามันเป็นสัมภาษณ์ที่ง่ายมากเหมือนเราพูดคุยกันเขาก็ถามว่าเรามาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้ว งานแรกที่เราทำเนี่ยเป็นงานอะไร แล้วก็มีลูกกี่คน แล้วก็สามีอะทำงานอะไร แล้วเหมือนคุยกันอะไม่ถึง 5 นาทีคำถามน่าจะประมาณ 4-5 คำถามด้วยซ้ำไป เหมือนเขาอยากให้เราพูดอะมี่ก็พูดไปว่าเนี่ยมี่ทำงานแรกนะ เป็นงานเกี่ยวกับ ร้านเป็น shop ขายเสื้อผ้านะ แล้วก็หลังจากนั้นเคยทำงานตรงนี้ตรงนั้นคือเราก็เล่าไป หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จนะเขาก็บอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่า ข้อสอบที่คุณทำอ่ะมันไม่ผ่าน มี่จะบอกว่าจริงๆแล้วมี่รู้ตั้งแต่แรกว่ามันไม่ผ่านเพราะมันทำแทบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมันยากมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า จริงๆอ่ะข้อสอบมันอ่ะคะแนนเต็ม 20 ใช่ไหมมี่ได้ทั้งถ้าผ่านอ่ะคือ 15 มี่ได้ 14 ซึ่ง 14 ตกไป 1 คะแนนทำให้เราต้องมารอและเสียเวลาเพื่อที่จะไปสอบรอบหน้า ซึ่งเราไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเราถึงจะมาสอบมันทำให้เราเสียดายตรงนั้น แต่เขาก็บอกว่าอ่ะ การที่คุณจะมาสอบรอบหน้าอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยขอให้คุณไปอ่านหนังสือมา แล้วก็ข้อสอบที่คุณจะสอบเนี่ยเป็นข้อสอบเดียวกันนี่แหละ ข้อสอบแบบนี้คุณไปอ่านแบบนี้มาเลย เราก็นึกในใจ เฮ้ย มันจะง่ายคือจะบอกเราขนาดนี้เลยเหรอวะที่แบบให้เราไปอ่านข้อสอบเก่ามาทำตามนี้แหละ ส่วนสัมภาษณ์คุณไม่ต้องมาสัมภาษณ์เพราะว่าคุณสัมภาษณ์ผ่านแล้วมี่ก็เลยมีความรู้สึกอย่างน้อยเราก็สัมภาษณ์ผ่านแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย ตัวมี่ก็กลับมาด้วยความรู้สึกเรา fail อะข้อเดียวเองอะแต่มันก็ไม่เป็นไร เรากลับบ้านมาเนี่ยมี่บอกเลยนะว่าเราก็รอ เพราะว่าเขาบอกว่าประมาณ 3 เดือนใช่ไหมการที่บอกว่า 3 เดือนน่ะเพื่อนๆอย่าชะล่าใจนะ เพราะว่าภายใน 1 เดือนเนี่ยเขาส่งอีเมลมาบอกมี่แล้วนะว่า คุณขอให้คุณเตรียมตัวไปสอบรอบต่อไป คือมี่ก็เตรียมตัว คือจริงๆเราก็เตรียมตัวสม่ำเสมออยู่แล้ว เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการสอบ Citizen ให้ผ่าน เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา ดังนั้นมี่ก็อ่านทุกวันแหละ พอถึงเวลาจริงๆเขาเรียกเราไปสอบ ทีนี้จะบอกว่า การไปสอบรอบที่2เนี่ยเขาบอกกับเราใช่ไหมว่า คุณมาสอบรอบนี้คุณอาจจะได้ข้อสอบเดียวกัน แต่ตอนที่เราเข้าไปใน immigrant เพียบเลยคือเหมือนนั่งกันตึมไปหมดเลยเนี่ย แล้วทีเนี้ยมี่จะมั่นใจได้ยังไงว่าเฮ้ยเราไม่ต้องไปเขาจะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้เคยไปสัมภาษณ์มาแล้วไม่ต้องสอบสัมภาษณ์อีก แล้วก็เล่มที่เราได้อะข้อสอบที่เราได้อะจะต้องเป็นข้อสอบเดิมเราจะรู้ได้ยังไงวะตอนที่เขามาแจกข้อสอบจากเขาก็แจกแจกแจกไป ครั้งแรกที่มี่สอบมี่ได้แฟ้มสีดำแต่ตอนมาสอบรอบเนี้ยมี่ได้แฟ้มสีแดงเพราะเขาบอกเริ่มต้นสอบเนี่ยมี่เปิดปุ๊บ เชื่อไหมเพื่อนๆตกใจอะ ว่าอะไรรู้ป่ะมันไม่เหมือนข้อสอบเดิม มันมี2อัลบั้มนะมันมี2แฟ้มนะคะเพื่อนๆอันนี้พูดถึงฝั่งเคเบกนะฝั่งอื่นมี่ไม่รู้นะ เล่มที่มี่ได้เนี่ยที่มันเป็นเล่มสีแดงเนี่ยมี่เปิดออกมาเพื่อนๆรู้มาว่าแต่ละข้อที่มี่เห็นเนี่ยเฮ้ยทำไมมันง่ายจังวะมันเป็นอะไรที่ถามอย่างเช่นมี่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามันจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประวัติอะไรเลยนะเช่นเขาจะบอกถามเราเช่นอะไรนะ ตึกรัฐสภาอยู่ที่ไหนวะ ถามอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่เราเฮ้ยเราอ่านมาเป็นรอบที่ร้อยแล้วว่ะแล้วก็ถามว่า คนแคนาเดียนมากกว่าครึ่งนึงอ่ะอยู่ที่รัฐอะไร แล้วก็อันนี้นี่จะบอกคร่าวๆนะในกรณีที่มี่บอกว่ามี่ได้แฟ้มที่ง่ายนะแล้วก็อย่างเช่นนี่มี่จะบอกไปแบบรีบๆนะเพราะว่ามันเยอะ แล้วก็คำว่าเอสกิโมแปลว่าอะไรเอสกิโมเนี่ยมันเป็นฝั่งเคเบกนะเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นคำถามคำนึง แล้วก็ถามว่าแล้วก็สัตว์อะไรที่เป็น official ของแคนาดาวะถามอะไรที่มันแบบง่ายมากแล้วก็ถามว่าผู้ว่าราชการชื่ออะไรอะไรแบบเนี้ยมันถามที่เราอ่านมาตรงมากแล้วก็มีอะไรอีกมี นายกรัฐมนตรีชื่ออะไรของแคนาดาแล้วก็ของเคเบกด้วยนะจำอย่าสลับกันนะอันนี้เขาถามมันจะงงๆแล้วก็กีฬาว่ะกีฬาของที่เคเบกนะเป็นกีฬาอะไร แล้วก็นายกรัฐมนตรีคนแรกชื่ออะไรวะ แล้วก็นี่อันนี้นี่แบบ ไปแบบเร็วๆเลยนะแล้วก็จะบอกว่าเพลงของแคนาดาชื่อเพลงอะไรมันจะเขียนเป็นในลักษณะแบบคล้ายๆกันอะเพื่อนๆก่อนที่จะเลือกอะขอให้ดูดีๆก่อนนะเพราะว่ามันทำเหมือนมันหลอกเราอะเขียนคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยขอให้เพื่อนดูด้วยนะแล้วก็แม่น้ำสายทางเคเบกที่ใหญ่ที่สุดอะชื่อแม่น้ำอะไรอันเนี้ยอย่างเงี้ยง่ายๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีประมาณนี้นะจริงๆจะบอกว่ามี่จำข้อสอบเล่มแรกไม่ค่อยได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากแล้วมันก็เยอะมากๆเลยแต่อันที่สองเนี่ยมี่จำได้เพราะว่ามันง่ายง่ายมากๆเลยเนาะแล้วก็หลังจากที่มี่สอบอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่นั่งรอเหมือนเดิมทีเนี้ยก็จะมีการเรียกเข้าไปมี่ก็อย่างที่มี่บอกว่ามี่สัมภาษณ์ผ่านไปแล้วมี่ยังอยากรู้ว่าเขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์ไหมสุดท้ายเขาก็เรียกเราไปจริงๆแต่ตอนไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้สัมภาษณ์แล้วนะคนสัมภาษณ์ก็ไม่ใช่คนเดิมมี่นะยังนึกในใจว่าถ้า เป็นคนเดิมมี่จะถามเขาว่าอ้าวแล้วทำไมคราวที่แล้วบอกเราวะว่าข้อสอบมันเหมือนเดิมอ่ะให้ไปอ่านมาแต่จริงๆก็อยากจะขอบคุณเพราะว่าเล่มที่2ที่ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เอ้ยมันง่ายมากอ่ะแล้วเราทำผ่านทีนี้เขาก็มาบอกเราว่าข้อสอบวันนี้คุณน่ะสอบผ่านนะได้คะแนนทั้งหมด20 เต็ม 20 ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่เราได้ง่ายด้วยแหละมีอย่างที่มีบอกไปถ้าเป็นอันแรกนะแล้วมาสอบครั้งที่2เนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้20ไหมแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีสัมภาษณ์ก็ไม่ต้องสัมภาษณ์อย่างที่บอกไปแหละเนาะว่าหลายๆคนก็อ่านหนังสืออ่านแล้วอ่านอีกไม่เรียกสักทีก็เลยขี้เกียจจะอ่านแล้วปิดหนังสือซะอย่างนั้นอยากให้หลายๆคนอ่านนะคะอ่านตั้งใจอ่านเลยเพราะถึงเวลาจริงมันรวดเร็วมากๆเลยนะแล้วก็ข้อสอบอย่างที่บอกแหละว่ามันก็อยู่ที่ดวงว่าคุณจะได้เล่มไหนเนาะแต่มี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าทางฝั่งของแคนาดาทางนู้นมันอาจจะเป็นอีกข้อสอบหนึ่งที่มันยากทั้งคู่หรือง่ายทั้งคู่อันนี้มี่ไม่แน่ใจแต่ทางของมี่เนี่ยมันเป็นเล่มนึงยากเล่มนึงง่ายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะบอกด้วยว่าตอนที่เราไปสัมภาษณ์รอบที่2ตอนที่เราไปสอบรอบที่2ที่มี่ได้คะแนน20เต็ม20อ่ะ เขาก็จะมีจดหมายให้คุณเดี๋ยวนั้นเลยจดหมายฉบับนั้นพอเปิดขึ้นมาเขาก็จะบอกว่าให้คุณมาสาบานตนในวันรุ่งขึ้นได้เลยมี่ก็เฮ้ยทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้วะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เดือนที่ผ่านมาที่เรามาสอบกับพวกเพื่อนๆหลายๆคนนั่นแหละแล้วบางคนเขาผ่านไงพอผ่านเขาก็จะนัดมาสาบานตนอีก1เดือนข้างหน้าแต่มี่น่ะมาสอบอีก1เดือนข้างหน้าพอเราผ่านเราก็เลยได้สาบานตนพร้อมกับคนที่ผ่านในเดือนที่แล้วดังนั้นเราก็เลยได้เหมือนได้พร้อมกันไปเลยเนาะก็อีกวันรุ่งขึ้นนะมี่จะบอกการเตรียมตัวที่เราจะมาเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่แต่งตัวสุภาพอะมี่ก็จะแต่งตัวรู้สึกว่าจะเป็นชุดเรียบร้อยเลยนะแบบชุดขาวเรียบร้อยอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะแล้วก็ไปก็จะเป็นการนั่งรอคนแบบใช้เวลานานพอสมควรเพราะว่าเขาจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ คุณมาสอบ citizen คุณได้สัญชาตินี้คุณจะต้องอะไรยังไงได้อะไรแบบนี้แล้วก็นานพอสมควรเลยสามีมี่ไปตั้งแต่เช้าไปกับมี่เพราะว่าเราตั้งใจจะไปถ่ายรูปครอบครัวกันเนาะแล้วก็ทีเนี้ยก็จะเป็นการที่คุณไปรับใบประกาศมี่มีบรรยากาศของการไปรับใบประกาศเดี๋ยวมี่จะลงให้ดูด้วยจริงๆเคยลงไปแล้วแต่มันนานมากแล้วบางคนอาจจะไม่เคยเข้าไปดูมาเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยมี่ก็จะไปถ่ายตามมุมที่หลายๆคนเขาถ่ายกันแล้วก็ถ่ายเก็บภาพเอามาไว้ก็ใช้เวลาทั้งวันเลยจ้ะก็เสร็จภายในวันนั้นเลยแล้วก็เราก็จะได้มี่จะบอกว่าวันที่เราไปเนี่ยเราจะมี PR ของเราไปด้วยใช่ไหม PR ของเราที่มีอยู่เราก็จะให้เขาไปเลยนะแล้วเราก็จะได้ใบ ที่เขาให้มาแล้วก็มีรูปถ่ายของเรา1ใบในนั้นมีธงให้เรา1อันแล้วก็จะมีหมุดอะไรสักอย่างเนี่ยให้มาในนั้นด้วยแล้วก็ PR นั้นเราก็จะคืนให้เขาไปเลยเพราะว่าเราเป็น citizen แล้วเนาะหลังจากนั้นมาพอคุณได้ใบนี้แล้วคุณก็สามารถยื่นทำพาสปอร์ต Canadian ได้เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่หลายมี่อยากจะบอกว่าจริงๆถามว่ามันสำคัญไหม มันก็ไม่ได้สำคัญเป็นอันแรก แต่คุณควรที่จะทำเอาไว้ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามาอยู่ที่แคนาดาเนาะมี่เชื่อว่าความใฝ่ฝันสูงสุดของสาวไทยของคนที่มาอยู่ที่เนี่ยก็อยากจะเป็น citizen แต่ถามว่ามันแตกต่างจาก PR ยังไงก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมาย แต่มันได้ความภูมิใจดีกว่าที่เรามาอยู่แล้วโหอยู่ผ่านไปแต่ละปีแต่ละปีเรียนก็ไม่ได้ไปเรียนอะไรก็ไม่ได้ทำสักอย่างนี่ซึ่งจริงเรามีสิทธิ์ที่จะไปสมัครแต่มันอยู่ที่เราอ่ะจะไขว่คว้าอยากจะทำไหมทำแล้วมันก็ได้ความภาคภูมิใจของตัวเราเองเนาะยังไงก็วันนี้เนาะก็เป็นคลิปวิดีโอที่มี่พยายามที่จะ เอามาบอกแล้วก็เอามาแชร์ว่าตัวมี่อ่ะเคยไปสอบมา2ครั้ง แล้วก็ด้วยความที่เราไม่เก่งภาษามี่ก็จะแชร์ให้เพื่อนๆฟังแหละว่าหลายๆคนก็ อย่ารู้สึกว่าท้อใจเนาะในการทำอะไรแต่ละอย่างมี่เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราไปสอบอะไรไม่ผ่านรอบแรกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคนรอบที่2เขาห้ามคุณนี่หว่าว่า คุณไปสอบไม่ได้นะอะไรแบบเนี้ยมันสักวันนึงคุณต้องได้ตัวมี่เองเป็นคนที่มีความพยายามทุกอย่างเลยยังไงก็มี่เป็นกำลังใจให้ทุกขอให้ทุกคนสอบผ่านกันทุกคนเลยค่ะวันนี้มี่ต้องขอฝากคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ